ทั้งโมนต่างๆ ปั๊มขึ้นรูปรถยนต์ก็จะมีส่วนหน้า floor com ฝากระโปรง hood ทั้งนะครับ floor com เรียบร้อยในส่วนหน้า front floor พื้นหลังพื้นพื้นกลาง rear floor พื้นหลัง ข้างๆเขาเรียก side panel ประตูหน้า front door ประตูหลัง rear door แล้วเรานะ <laughs> นี่คือส่วนประกอบรถนะฮะ roof ทุกชิ้นผมสร้างด้วยมือหมดก่อนที่จะให้ robot เชื่อม เราจะมาสร้างด้วยมือหา reference จุดเอียงของรถนะครับ reference อยู่ศูนย์หน้าล้อหน้าคือศูนย์ออกไปขวาคือ R บวก ออกมาซ้ายคือ R ลบศูนย์หน้ารถ ถ้าสูงขึ้นมา H บวกคือ Z นั่นนะครับ X Y Z รถจะเป็น T B H ถ้าออกจากศูนย์หน้ามาทั้งหน้าก็จะเป็นไม่ได้เก่งนะฮะ แต่อะไหล่ผมใส่เข่งไว้ ไม่ได้เก่งครับ แต่อะไหล่อยู่ในเข่งในตอนนี้หกเจ็ดเข่ง <laughs> จะเอามาประกอบเครื่องโอเคไหมฮะ มาสายพาน timing ของผม เป็นใยออกมาเลยฮะ นี่คือควรเปลี่ยนตั้งนานแล้วฮะ ควรที่จะเปลี่ยนตั้งนานแล้ว อย่าให้เป็นใยนะครับผม อย่างนี้นะครับ หากเปลี่ยนได้เปลี่ยน เครื่องเบนซินนะครับ ควรเปลี่ยนอยู่ที่ห้าหมื่นกิโลแปดหมื่นกิโลนะครับ หากเป็นเครื่องดีเซลนี่อยู่ที่หนึ่งแสนกิโล ควรเปลี่ยนสายพาน timing และลูกรอกตัวไหน ต่อต่อดิน เขาเรียกต่อดิน เขาจะเอาดินมาปั้น ปั้นอยู่กับสายพาน เขาจะมีช่องเข้า ช่องเล็กๆเข้าครับผม ไปทำรังอยู่ในฝาครอบเนี้ย พอเกิดทำรังเรียบเรียบร้อย พอเครื่องหมุนเรามาสตาร์ท เกิดอะไรขึ้นครับ ดินไปอุดที่มูเล่สายพาน timing ทำให้ mark นั้นเคลื่อน สายพานเขาจะรูด รูด รูด mark เคลื่อน เครื่องพัง มาทุกท่านครับ วันนี้เรามาประกอบเครื่องยนต์ต่อนะครับผม ประกอบเครื่องยนต์ ซี อี จี แซด อี Supercharge Turbo นะครับ เครื่อง Supercharge ปี เก้าสิบสอง รถที่ทำมาเพื่อตอบสนองแรงบิดขับในเมืองนั้นคือ Supercharge ดูแลให้ดีก็อยู่ได้เป็นร้อยปีครับสำหรับห้องเครื่องพ่นสีเรียบร้อยฮะ พร้อมนะครับที่จะยกเครื่องขึ้น แต่เรามาไล่ประกอบเครื่องต่อ วันนี้ประกอบไดชาร์จ ประกอบคอมแอร์ ประกอบปั๊ม power และประกอบ supercharge ฮะ เครื่อง ซี เอ จี แซด อี นั้นจะมี supercharge นะครับผม เป็นตัวเพิ่มแรงอัดอากาศนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น สาม เอส ที่มี เทอร์โบแปรผัน ตัวตัวนี้จะเป็น ซี เอ จี แซด อี มี supercharge นะฮะ ทีนี้ ข้างในเปลี่ยนลูกรอก เปลี่ยนสายพาน timing เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะมีลูกรอกสามตัว ลูกรอกตึง คอมแอร์ ไดชาร์จ นะครับ ตัวหนึ่งและตัวที่สองเป็นลูกรอกตึงสายพาน supercharge เทอร์โบ อีกลูกรอกตัวในก็จะเป็นสายพาน timing นะครับ มาดู เครื่องผมนะฮะ สายพาน ถือว่าแตกลายงา อันนี้ควรเปลี่ยนตั้งนานแล้วนะ เป็นสายพานมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมเครื่องก็สี่สิบปี แล้วนะครับ มาดูสายพาน timing กัน สายพาน timing ของผม เป็นใยออกมาเลยฮะ นี่คือควรเปลี่ยนตั้งนานแล้วฮะ ควรที่จะเปลี่ยนตั้งนานแล้ว อย่าให้เป็นใยนะครับผม อย่างนี้นะครับ หากเปลี่ยนได้เปลี่ยน เครื่องเบนซินนะครับ ควรเปลี่ยนอยู่ที่ ห้าหมื่นกิโล แปดหมื่นกิโลนะครับ หากเป็นเครื่องดีเซลนี่อยู่ที่ หนึ่งแสนกิโล ควรเปลี่ยนสายพาน timing และลูกรอกตัวไหน ทีนี้หากเราไม่เปลี่ยนเกิดอะไรขึ้นครับ สายพานยืดได้ สายพานยืดได้และเครื่องที่ไม่ได้สตาร์ทได้นานนั้น ต่อต่อดิน เขาเรียกต่อดิน เขาจะเอาดินมาปั้น ปั้นอยู่กับสายพาน เขาจะมีช่องเข้า ช่องเล็กๆเข้าครับผม ไปทำรังอยู่ในฝาครอบเนี้ย พอเกิด ทำรังเรียบเรียบร้อย พอเครื่องหมุนเรามาสตาร์ท เกิดอะไรขึ้นครับ ดิน ไปอุดที่มูเล่สายพาน timing ทำให้ mark นั้นเคลื่อน สายพานเขาจะรูด รูด รูด mark เคลื่อน เครื่องพัง หรือสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดชบุญครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ ทำมาเพื่อ ให้ลูกสูบเว้าเพื่อจะหลบ วาล์วไอดีวาล์วเสียเพื่อไม่ให้ วาล์ววาล์วคดนะฮะ เดชบุญ เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยน แต่เครื่องนี้ต้องยกเครื่องออกมาเปลี่ยน นี่คือมหากาพย์ ของ รถของผมเลยนะฮะ มา เรามา ทำงานกันเลยครับผม สายพานก็ควรเปลี่ยนนะครับ ควรเปลี่ยน แปดหมื่นกิโลหนึ่งแสนกิโลควรเปลี่ยนนะครับ พร้อมลูกรอก เปลี่ยนยกเซตนะฮะ สายพาน timing ของแท้เลย ของแท้เลยนะ ของแท้เลยเส้นละเกือบ สองพัน ถ้าของแท้ก็จะมีใบ การันตีให้ด้วย ใบจด ระยะ การใช้สายพานเปลี่ยนวันไหนอะไรยังไงของญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan มาครับผม เรามาประกอบกันเลย เอา คอมแอร์เข้าก่อนนะครับ ค่อยใส่ได ไดชาร์จนะครับ เพราะไดชาร์จนั้นจะใส่ที่หลังเพื่อที่จะขันยึดเข้ากับ คอมแอร์นะฮะ ทีนี้การใส่น็อตผมจะไม่ใส่สวมน็อตด้านหน้า เครื่องเข้าไปนะครับ ถ้าใส่น็อตด้านหน้านั้น เมื่อเราถอดน็อตออก เขาจะติดกับเฟรมเครื่อง เขาจะติดกับเฟรมเครื่องจะถอดน็อตไม่ได้ ควรสอดจากด้านหลัง เข้าไป ควรสอดจากด้านหลังเข้าไป นะฮะ อยู่ตรงนี้ สอดน็อต จากด้านท้ายเข้ามาแล้วขันน็อตตัวเมีย เวลาถอด ถอดน็อตตัวเมียออก แล้วถอดน็อตตัวผู้ออกฝั่งนี้จะไม่ชนอะไร ถ้าถอดน็อตตัวผู้ออกฝั่งนี้เขาจะชนเฟรมเครื่องถอดไม่ได้ เข้าใจไหมฮะ อันนี้คือข้อควรระวัง ไม่ได้เก่งนะฮะ แต่ อะไรผมใส่เข่งไว้ ไม่ได้เก่งครับ แต่อะไรอยู่ในเข่งในตอนนี้ หกเจ็ดเข่ง <laughs> จะเอามาประกอบเครื่องโอเคไหมฮะ มา การขันน็อตก็บ้านๆนะครับผมนะครับ ช่างบ้านๆ ช่างบ้านๆแต่อย่าลืมใส่ล็อกท้ายฮะ ล็อกท้ายน็อตทุกตัวต้องใส่ล็อกท้าย ยาน้ำยาป้ายเกลียวนี่นะครับผม ล็อกท้ายจะล็อกเกลียว ใส่ล็อกท้ายเข้าไป น็อตทุกตัวผมใส่ล็อกท้ายนะครับผม ใส่ล็อกท้าย น็อตทุกตัวต้องใส่ล็อกท้าย ป้ายที่ปลายเกลียวนะ ส่วนที่เข้ากับชาร์ปเพื่อที่จะกันคายล็อกท้ายเป็นตัว ให้น็อตอยู่แน่นและกันคายเขาจะไม่คายออกนะครับ เนื่องจากเครื่องจักรนั้นสั่นสะเทือน ไม่ได้เก่งนะครับ แต่มีสาระดีๆมาฝากตาม standard ของญี่ปุ่นนะครับทำงานโรงงานญี่ปุ่น โรงงานโรงงานญี่ปุ่น ทำรถด้วยมือครับผมเป็น อาร์ แอนด์ ดี ด้วย เป็น Manufacturing ด้วย Research and Development ด้วย นะครับทำ Manufacturing คือเครื่องจักร robot เชื่อมต่างๆ ตั้งโรงงานตั้งรายการผลิต แม้แต่วิจัยและพัฒนารถหนึ่งคัน ประกอบด้วยมือวิ่ง แล้วก็มาทุบทิ้ง scrap ทิ้ง ประกอบด้วยมือวิ่ง ทุบทิ้งก็จะได้รถหนึ่งคัน เราจะวิจัยทุกชิ้นส่วน เพราะฉะนั้น ทั้ง die casting ทำเสื้อสูบ ฝาสูบ จะมีโรงงาน ผมเป็นคนสร้างโรงงาน อยู่ในทีมสร้างโรงงานสร้างเครื่อง die casting นะครับ ทุกอย่าง ทั้งโมนต่างๆ ปั๊ม ขึ้นรูป รถยนต์ก็จะมีส่วนหน้า floor com ฝากระโปรง hood ทั้งนะครับ floor com เรียบร้อยในส่วนหน้า front floor พื้นหลัง พื้นพื้นกลาง rear floor พื้นหลัง ข้างๆเขาเรียก side panel ประตูหน้า front door ประตูหลัง rear door แล้วเรานะ <laughs> นี่คือ ส่วนประกอบรถนะฮะ roof ทุกชิ้นผมสร้างด้วยมือหมดก่อนที่จะให้ robot เชื่อม เราจะมาสร้างด้วยมือหา reference จุดเอียงของรถนะครับ reference อยู่ศูนย์หน้าล้อหน้าคือศูนย์ออกไปขวาคือ R บวก ออกมาซ้ายคือ R ลบ ศูนย์หน้ารถ ถ้าสูงขึ้นมา H บวกคือ Z นั่นนะครับ X Y Z รถจะเป็น T B H ถ้าออกจากศูนย์หน้ามาทั้งหน้าก็จะเป็น T บวกออกจากศูนย์หน้าไปล้อหลัง T ลบ เอาเอาเป็นว่ามีฝั่ง R ฝั่ง L โอเคนะ สร้างด้วยมือวิ่งได้ทุบทิ้งวิจัยเขาสิบยี่สิบคันกว่าจะเป็นรถหนึ่งรุ่นหนึ่งปีผลิตสิบรุ่น <laughs> โอเคไหมแล้วก็ผลิตไม่ใช่ในไทยผลิตทั่วโลก ส่งเอเชียส่งยุโรป ทีมก็เดินทางไปยุโรปเพื่อสร้างโรงงานเหมือนกัน เครื่องจักรขึ้นที่ไหนก็ไปที่นั่น โอเคครับผม มามาถึงส่วนของผม เครื่องจักรทุกชิ้นทำฝาสูบทำแข้งทำเกียร์รู้หมดครับผมนะ ก็ไม่ได้เก่งแต่เรารู้หลายอย่าง เอาไปมาก็เรียนรู้หลายอย่าง ไม่ได้เก่งอย่างเดียว ใส่ล็อกท้ายเรียบร้อยนะพูดเยอะ อัดเลย อัดกล้วยฮะ อัดกล้วย อัดน็อตเข้าไปเลยครับผม อัดกล้วย ตามจริงแล้วจบไฟฟ้านะครับผม ช่างไฟฟ้ากำลังปสไก่แรกออกนะครับทำสิ่งประดิษฐ์แรกออก แต่เพื่อนๆก็เป็นผู้จัดการแล้วออกมาเปิดกิจการของตัวเองนะครับ วันหนึ่งไม่ใช่กิจการของตัวเองก็ต้องออกมาอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงาน เราเป็นงานรับจ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาแล้วคุณจะทำอะไรต้องวางแผนทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ให้กำลังใจกัน อัดปอนเท่าไหร่อัด torque เท่าไหร่ เอาตามมืออัดได้นะครับผม ปกติต้องมีประแจปอน ผมหมุนออกเท่าไหร่ ผมก็หมุนเข้าเท่านั้น อ่า ทีนี้หมุนเรียบร้อยนะครับผม หมุนเรียบร้อย mark หัว bolt ตามสไตล์ของญี่ปุ่นทำไมเขาต้อง mark แสดงว่าเราเช็คแล้วว่าเราหมุน หมุนแน่นแล้วนะฮะมา mark หัวสี นี่ standard ของญี่ปุ่นเลยนะครับผม ใครที่ทำงานโรงงานญี่ปุ่นก็จะเห็นว่า mark หัวสีไว้หมด มา ทีนี้มาใส่สายพาน ใส่สายพานเลยนะครับ จะมีมูเล่ตัวนอกตัวใน ชุดนี้เป็นตัวนอกนะครับ เราจะใส่ตัวในไว้เลยนะครับ เป็น supercharge ใส่ด้านใน เพราะว่าเราไม่ไม่เราไม่ตัดสายพานนะ <laughs> อ่ะเราใส่สายสั้นไว้ด้านในเลย รอ supercharge ประกอบ supercharge ต่อนะครับ supercharge ก็อยู่ด้านบนอ่าฝั่งนี้ สายพานยาว เราใส่ด้านนอกก็มาทางนี้เลย อ่า มีลูกรอกหนึ่งตัวดันสายพาน ก็ ให้สาระดีๆครับแนะนำกันได้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผม ก็ไม่ได้ เก่งเลิศรู้แต่อย่างใด สายพานใหม่ตึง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  เรามาเช็คดูใช่เปล่า สั้นๆ โอเค เพราะว่าไม่มีเบอร์ฮะทุกท่านครับ ไปดึงเอานะครับไปเช็คเอาเพราะว่าเส้นเก่าเบอร์หาย มานานแล้วนะครับ มาเอาเส้นยาวมาใส่ ใช่ครับ ยาวกับสั้น เส้นยาวเส้นยาวรอข้างใน ผมใส่สายพานผมจะอยู่หน้าเครื่องมองหน้าเครื่องอ่านสายพานได้ตามคอนเซปต์ เอาหัวเข้าข้างใน อ่า สายพานแน่นครับผม แน่นเอาน็อตมาขันก่อนประแจ สิบ เก้า เก้า อึ๊บ เข้าแล้ว ก็ให้สันนิษฐานว่าเครื่องมันหมุนจำลองเครื่องหมุนนะครับ เดี๋ยวมาร์กตั้งทีหลังได้โอเค จบครับผมเดี๋ยวใส่ลูกรอกต่อ ลูกรอกต่ออ่าอย่าลืมขันน็อตตัวนี้นะ แค่นี้ครับผม เดี๋ยวติดตาม การใส่ supercharge ของผมกันไปครับผมช่างกอล์ฟอานนท์คนโก้ <laughs> ไปติดตามตอนต่อไปครับ